สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอของอ้อนี้ค่ะ ในมือของอ้อนะคะ มันคือหางนกยูงฝรั่งสีส้ม ซึ่ง อ้อจะมีอยู่หางนกยูงฝรั่งสีแดง แดงนี่มันจะแดงแจ๋เลยนั้นเพื่อน ตัวนี้สีส้ม มันจะเป็นลักษณะส้มอมแดง แล้วจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นสีเหลือง เหลืองนี่ก็เหลืองอ๋อยเลย อันนี้เอาดอกสีส้มมาให้เพื่อนๆดู เวลาจัดส่งนะคะ แยกสีนะเพื่อนๆ สีส้ม สีแดง สีเหลืองนะคะสำหรับหางนกยูงฝรั่งสีส้มต้นนี้ เป็นหางนกยูงฝรั่งต้นนี้เลยค่ะเพื่อน เนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่าสะท้อนแสงกันไหม แต่เวลาอ้อขับรถแบบ เล็งมาจากถนนใหญ่อะเพื่อนๆ มันจะ โอ้ย ในกล้องอ้อมืดว่ะ ไม่เห็นความงามเลย <laughs> รู้แต่ว่ามันส้ม มันไม่แดงแล้วกันเพื่อน สีส้มอ้าวใครที่ใครสนใจอยากจะได้หางนกยูงฝรั่งสีส้ม 0876069955 ID Line AUNGSARA09 อังสรา09 กับหางนกยูงฝรั่งสีส้ม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ